ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มนะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาของเซียนหนองคายต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันศุกร์เนาะพี่น้อง วันศุกร์ที่6กันยายน67ลาวพัฒนาออก462 846ครับเลขล่างก็ออก28เนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนหนองคายงวดที่ผ่านมาได้พี่น้อง นี่ครับงวดวันศุกร์ที่6กันยายน2567ลาวพัฒนาเซียนหนองคาย บนล่างวิ่งรูด7กับ9 7กับ9บ่มาได้พี่น้อง ครับแต่ว่าชุดวินเพิ่นมี7 8 9เนาะพี่น้องเนาะ ครับกับเข้าตัวกันพี่น้อง เพิ่นกันไว้82 84ครับก็ถือว่าเข้า28เนาะพี่น้องเนาะเข้าตัวกลับ ครับเซียนหนองคาย เอามื้อนี้ก็มาแล้วพี่น้อง ครับโปรแกรมพามาติดตามต่ออีกนะครับเนาะ ครับไปเบิ่งน้ำกันนะครับ ครับชัดเนาะพี่น้องเนาะ วันจันทร์ ครับ ลาวพัฒนาเซียนหนองคาย บรรยากาศมื้อนี้แดดแดดพี่น้อง ครับบนล่างวิ่งรูดพี่น้อง7 กับ 8นะครับ ครับชุดวินเพิ่นนะพี่น้องเด้อเบิ่งชุดวินกันเนาะ ครับ3 4 5 7 กับ 8นะครับ งวดนี้5ตัวได้พี่น้อง ที่จริงมัน7 8 9แล้ว เนาะใส่ตืมน้ำ ครับแต่ว่าเพิ่นเอาซ้ำนี่พี่น้อง ก็สิมี5 7 5 8 4 7 4 8 3
โอเคอ่ะ
3 7
ไม่รู้
3 8นะครับ ครับตัวเน้นพี่น้อง4 7 ครับส่วนตัวกันนะพี่น้องเด้อเพิ่นให้ตัวกันมากคือเก่า ครับตัวกัน 49 59นะครับ ครับแต่ว่าตัวกันก็เบิ่งไว้ได้อพี่น้องเด้อตัวกันก็ เมื่อหันงวดที่ผ่านมาก็เข้าตัวกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับเอาพี่น้องชัดเจนนะเนาะบัดเนาะ ครับวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่9กันยายน2567ลาวพัฒนาเซียนหนองคาย บนล่างวิ่งรูด7กับ8ครับชุดวินเพิ่นก็มี3 4 5 7 8 9ได้พี่น้องเด้อ ครับแต่เพิ่นเน้นที่หลัก7กับหลัก8หลักเก้านี่เป็นตัวกันไว้ ครับ57 58 47 48 37 38เน้น47 48เนาะพี่น้องเนาะ ครับส่วนตัวกันก็เบิ่งไว้ได้อพี่น้องเด้องวดที่ผ่านมาก็เข้าตัวกัน นะครับ เอาที่สำคัญก็อย่าลืมพี่น้องมักชอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำ นะครับเนาะ ครับ เอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข่าคอยแตกปังๆอีก ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะพี่น้องเนาะ ครับ เอาจะลืมพี่น้องเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel ด้อพี่น้องเด้อ ครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะขอให้ FC ทุกคนนะครับเด้อโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม